เสียงของผมเนี่ยเสียงเหมือนเป็ดเนี่ยมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาทเด้อคุณผู้ชม คุณนนลพันธ์คุณนนลพันธ์คุณนนลพันธ์โอ้ยหนักใจเอาเท้ากายหน้าผากแทนกรรมการจริงๆล่ะครับ มีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
i-pack Channel ฟังมันลองพูดจนต่อไปชอบ i-pack Channel
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ i-pack Channel เปิดเพจมาชาติกว่าเพิ่งได้ทำคลิปลงนะครับ อี พี แรกผมอยากจะมานำเสนอการอัดเสียงเสียงของผมเนี่ยเสียงเหมือนเป็ดเนี่ยก็ขายได้นะ มีมูลค่าถึง ห้าพัน บาทเด้อคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ กดฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วให้ผมด้วยเด้อเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมจะมาทำมันนี่ครับ ลงเสียงสปอตรายการประกวดร้องเพลงออนไลน์ ชื่อรายการว่าร้องดีมีเป ผมใช้โปรแกรมอัดเสียงก็คือ Logic Pro X นะครับเอาแวบนี่ ตุ่มอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ ส่วนไมค์ก็เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ราคาประมาณ เจ็ดร้อย บาท มาเรามาลองลงเสียงกันดูว่าเสียงโทนไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้นะ ผมไม่ใช่นักลงเสียงมืออาชีพนะครับทำเนี่ยทำตามที่พี่ๆน้องๆเขาจ้าง warm ก่อน warm ก่อนหายใจก่อน เผื่อเรามาเริ่มอัดกัน ร้องดีมีเป take หนึ่งจากรอบ แปด คนสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้นักร้อง สี่ คนที่ร้องดีที่สุด ร้องดีมีเป challenge ร้องชิ ร้องอะไรเหรอรอบเออสัปดาห์นี้ไม่ควรพลาดด้วยประการไฉนเลยทีเดียวครับอืมเยอะไปเดี๋ยวเรามาลองฟังดูว่าเป็นยังไงนะครับ จากรอบ แปด คนสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้นักร้อง สี่ คนที่ร้องดีที่สุด ผมว่าได้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองโทนอีกโทนหนึ่งเท่ขึ้นทางการขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ จากรอบ แปด คนสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้นักร้อง สี่ คนที่ร้องดีที่สุดผู้ชนะจะโดนเปย์ด้วยเงินรางวัลถึง สามหมื่น บาท พร้อมออกหนึ่งซิงเกิลกับค่าย Music Move จบไปสำหรับสายที่เป็นทางการขึ้นนะ แล้วเรามาลองฟังดูนะครับ
จากรอบแปดคนสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่าก็โอเค
ต่อกันด้วยคุณยุทธ
เดี๋ยวผมว่าจะเผื่ออีกสักโทนหนึ่งนะ จะเล่นสุดๆละ จะแบบแง้วติงตองเข้าไปเต็มที่นะครับ จากรอบ แปด คนสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้นักร้อง สี่ คนที่ร้องดีที่สุด มาถึงสาวร้องดีอีกหนึ่งคน คุณนลพันธ์คุณนลพันธ์คุณนลพันธ์โอ้ยโอ้โห เห็นผู้เข้ารอบในสัปดาห์นี้แล้วหนักใจเอาเท้ากายหน้าผากแทนกรรมการจริงๆล่ะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ โอ้ยนี่คือแบบเล่นสุดๆเลยนะจากรอบ แปด คนสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้นักร้อง สี่ คนที่ร้องดีที่สุด โอเคประมาณนี้ครับ ก็สามโทนนะ เดี๋ยวเราก็จะส่งไปให้ทางทีมงานของร้องดีมีเปเขาฟังนะครับ ว่าเขาชอบแนวไหนนะ แล้วเราก็เอามาใช้ในการตัดต่อนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมตอนที่มันเป็นตัว final กันเลย ร้องดีมีเป Challenge จากรอบ แปด คนสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้นักร้อง สี่ คนที่ร้องดีที่สุด เริ่มด้วยคุณหมอเนยสาวเสียงดีจากสายอินดี้ที่มี inner สูงอีกคนหนึ่งจนชนะใจกรรมการทั้ง สี่ คน เธอเข้ารอบมาด้วยการร้องที่เข้าถึงอารมณ์ได้ดีมากๆมากกับเพลง Lies ของ อี ที ซี
สิ่งเดียวที่รั้งฉันไว้คือคำไม่กี่คำแม้ไม่ใช่ความจริงสักคำพร้อมเต็มใจ
ต่อกันด้วยคุณยุทธนานักร้องหนุ่มเสียงนุ่มอบอุ่นอารมณ์ดีกับฉายาน้องหิ่งพระสาธุที่ร้องเพลงแค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงของวงพอสที่เรียกคะแนนจากกรรมการทั้งสี่และผู้ชมทางบ้านไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไป
มาถึงสาวร้องดีอีกหนึ่งคนคุณนลพันธ์คุณนลพันธ์คุณนลพันธ์โอ้ยสาวน้อยน่ารักในลุคแว่นตาที่สื่ออารมณ์และสายตาสะกดกรรมการทั้งสี่คนได้อยู่หมัดในเพลงยังไงก็ได้ไปของซีซั่นห้า
หยดน้ำตายังไม่ทันหล่นลงถึงบนพื้นช่วยฟื้นหัวใจเธอเองสักหน่อย ได้ไหม
ปิดท้ายที่สาวเท่แนว อาร์ แอนด์ บี เทคนิคแพรวๆมีทั้งท่อนแรปโยและลูกเอื้อนติดกลิ่นลูกทุ่งหน่อยๆเข้ารอบมาในเพลงเธอบอกว่าฉันไม่ดีของคอปเตอร์ที่ร้องออกมาให้เป็นแนวของตัวเองได้ดีที่สุด
จะบอกฉันไม่ดี อย่างใครเขาจะบอกเธอไม่เอาคนอย่างฉันมันแย่ ไป
โอ้โหเห็นผู้เข้ารอบในสัปดาห์นี้แล้วหนักใจเอาเท้ากายหน้าผากแทนกรรมการจริงๆล่ะครับดังนั้นสัปดาห์นี้ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงกับสิงห์ Corporation Present ร้องดีมีเป Challenge รอบชิงชนะเลิศซึ่งทั้งสี่คนจะมาร้องให้เราฟังสดๆเลยในสตูดิโอผู้ชนะจะโดนเปด้วยเงินรางวัลถึง สามหมื่น บาทพร้อมออกหนึ่งซิงเกิลกับค่าย Music Move โอ้โหรวมพลฟังกันสดๆวันเสาร์ที่สี่กรกฎาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงทาง Facebook Music Move ร้องดีมีเป Challenge จบไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับ อี พี หนึ่งนะก็ลงเสียงสปอตแลกเงิน ห้าพัน บาทกันไปขั้นตอนมันก็มีประมาณนี้นะครับลงเสียงลงเสียงเสร็จให้เขาเลือกให้เขาเลือกส่งกลับมาแล้วเอามาตัดต่อทำเป็นคลิปนะครับแล้วก็ส่งกลับไป feedback กันไปแก้กันไปอะไรอย่างงี้นะครับ rate มันก็ประมาณนี้นะครับ ห้าพัน นะก็ได้เงินมาต่อชีวิต ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ใช้ชีวิตให้สนุกมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไป วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอแบ็ค Channel ฟังให้มันหลอนหูจนต้องไปดูช่อง i-pack Channel i-pack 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 Channel.